เรื่องน่าตกใจนะครับบ<ะ>็อบบี้คริสติน่าลูกสาวคนเดียวของวิทนีย์ฟูสตันนะครับ mm hmm. เมื่อ2วันที่แล้ว mm hmm. คุณรนะู mm ้หมฮะเกือบเสียชีวิตครับ บอบบี้คริสติน่านะครับลูกสาวคนเดียวของดีว่าอันดับหนึ่งผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างวิทนีย์ฮ o u สตันครับเกือบเสียชีวิตลงนะครับหลังจากที่นิกกอร์ดอนฮะสามีของเธอพบเธอเนี่ยนอนหลับหมดสติอยู่ในอ่างอาบน้ำนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะส่งไปที่โรงพยาบาล r รสเวล l ในจอร์เจียนะครับโดยตำรวจได้ยืนยันเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับบอบบี้คริสติน่นะครับ เขาบอกว่าตอนที่พบเนี่ยไม่หายใจแล้วนะครับผมนะฮะแต่โชคดีที่นิกกอนและเพื่อนสามารถถายปอดทำ CPR นะครับจนทำให้บ๊อบบี้เนี่ยสามารถกลับมาหายใจได้อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังอยู่ในอาการที่เรียกว่าอยู่ในระดับน่าเป็นห่วง จึงต้องเรียกหน่วยกู้ชีพเนี่ยนะครับมาที่บ้านอย่างรวดเร็วครับส่วนสาเหตุที่ท,ทําให้บ๊อบบี้คริสติน่าเกือบเสียชีวิตในอ,าอ่างน้ำนะครับเหมือนกับที่วิตนี่ฮูสตันเนี่ยจากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยวัย48ปีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี2012นะครับจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้กําลังเร่งหาสาเหตุอยู่ครับ course was was Of know nothing concerning to police I initially there the that you any signs เพราะอะไรผมว,นะว่าหลายคนอย่างแรกคงคิดว่าเฮ้ยเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอติดตามครับค่ะเดี๋ยวกลับมานะคะกับ Hi so h ฮโซ h a p p e n i n i n g s ค่ะครับ